สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมไพโรจน์ประจวบนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ท่านได้ศึกษาสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านเกิด เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยสาม นะครับ แล้วก็ได้มรณภาพนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ หลวงพ่อเดิมท่านเป็นพระเกจิซึ่งมีวิชาอาคมขลังนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ก่อนสมัยสงครามโลก แล้วก็โด่งดังสุดในสมัยสงครามโลกนะครับ ท่านเป็นนักพัฒนา ท่านบวชนะครับ อุปสมบทในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับ พออายุครบ ยี่สิบ ปีก็ไปบวชในโบสถ์วัดเขาแก้วนะครับ โดยมีหลวงพ่อแก้ววัดอินทารามนะหรือวัดในเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็จะมีหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะเป็นกรรมวาจาจารย์ แล้วก็มีหลวงพ่อเทศวัดวัดสะทะเลนะครับ เป็นอนุสาวนาจารย์นะครับ มาบวชแล้วท่านก็ได้ร่ำเรียนศึกษาวิชานะครับต่างๆนะครับ กับหลวงพ่อเทศนะบ้างนะครับ แล้วก็อาจารย์ของท่านนะครับ หลวงพ่อเดิมท่านมีได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่างนะครับ ที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือมีดนะ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นมีดที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีสิงห์งาแกะนะครับ ที่มีชื่อเสียง นอกจากนี้ท่านยังได้สร้างเหรียญนะครับ สร้างเหรียญแมงกะบี้นะครับ แล้วก็เหรียญรูปไข่ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ แล้วก็สร้างวัตถุมงคลอื่นๆนะ เป็นพวกแหวน เป็นพวกตะกรุด เป็นพวกผ้ายันนะครับ ไว้หลายอย่างนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นหลายวงการนะครับ ทั้งทหารตำรวจ นักเลง เสือนะครับ ในสมัยก่อน เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมมากนะครับ เพราะว่าท่านมีวิชาอาคมขลังนะครับ หลวงพ่อเดิม ท่านเป็นชาว พยุหคีรีนะครับ เกิดที่พยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาอำเภอพยุหคีรีก็ได้เปลี่ยนเป็นอำเภอตาคี นะครับผมได้เคยไปกราบนมัสการ รูปหล่อนะครับที่วัดท่านนะสองครั้งนะ สองครั้งด้วยกัน ไปครั้งแรกก็ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ สิบกว่าปีนะครับ ในสมัยนั้น ก็ ผ่านมานะครับ แวะนมัสการหลวงปู่สุขนะครับแล้วก็มา นมัสการรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นมัสการรูปหล่อหลวงปู่สุขแล้วก็มานมัสการ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เข้าไปในสมัยนั้นก็ มีชาวบ้านนะครับ ดอกไม้นะครับดอกไม้บานๆมีดอกไม้ไม่ได้โรยดอกตามพื้นบ้านนะครับเอามาขาย นะครับแล้วก็ มีพวกวัยรุ่นเยอะนะครับ ที่มา ไหว้ท่านนะครับในช่วงนั้นที่ผมเข้าไปนะครับ ปรากฏว่า วัยรุ่นทุกคนนะครับที่มานะครับ ดู พอเข้าเขต วัดนะครับ เขตใกล้ เขตใกล้วิหารหลวงพ่อเดิมนะฮะ วัยรุ่นทุกคนจะสงบเสงี่ยมเงียบกริบนะครับ เหมือนกับ เป็นเด็กเรียบร้อยนะครับ นะคือตอนช่วงนั้นที่ไปก็ ปรากฏว่าเด็กวัยรุ่นนะครับ ต่างๆพอเข้าเขตวัดแล้วสงบเสงี่ยมนะครับ ด้วยบารมีของท่านนะครับ เด็กต่างเด็กที่มา นมัสการท่านนะครับ ก็สงบเสงี่ยมลงทันทีนะครับด้วยบารมีของท่านนะครับ อันนี้ผมไปเห็นกับตามานะครับ ท่าน มีรูปหล่อแล้วก็มีภาพนะครับภาพขนาดใหญ่นะอยู่ที่วิหารนะครับด้านบน นะครับ ก็เป็นที่ เคารพนับถือของชาวนครสวรรค์แล้วก็ ชาวไทยทั่วประเทศนะเพราะเป็นเกจิดังระดับประเทศนะครับ ก็เป็น พระเกจิ ที่ผมนับถือนะครับ มากที่สุดองค์หนึ่งนะครับเพราะว่า บารมีท่าน ทำให้ ได้ห้อยพระของท่านแล้วจะสบายใจนะครับแล้วก็ เหมือนกับท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงนะ และยิ่งได้อ่านประวัติสมัยก่อนนะครับ ประเจียดคงสตาเขียนนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นพระที่ มีชื่อเสียงมากนะครับ มีชื่อเสียงแล้วก็มีอภินิหาร มากที่สุดองค์หนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะ มาให้ท่านได้ศึกษานะครับ สิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิม นะครับ นะครับอันนี้เป็น สิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งเป็นชนิด ปากเจาะซึ่งมีความนิยมสูง นะครับ ชนิดหนึ่งนะครับในวัตถุ มงคลหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นสิงห์ ปากเจาะนะเรียกปากเจาะนะครับสองขวัญ นะครับ จะให้ท่านได้ศึกษาว่ามีวิธีการดูอย่างไรนะครับ ครับ วันนี้มาดูสิงห์ปากเจาะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ปากเจาะนะครับ หางเจาะนะครับพิมพ์นี้ส่วนใหญ่จะหางเจาะ นะครับ ก็เจาะปากด้วย ปากเจาะก็คือตรงนี้ครับ เป็นเส้นตรงมานะครับ หางเจาะก็คือตรงนี้ นะครับ ก่อนอื่น ดูพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ปากเจาะ แล้วก็ปากนกแก้วก็อีกแบบหนึ่งนะแบบที่เรียกปากเจาะนะครับ ดูลักษณะปาก นะครับ ตานะครับ ตรงนี้ก็มีการ ศิลปะนะครับ ศิลปะ นะครับ นะครับ ลำตัวนะครับรูปทรงนะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมก็จะคล้ายคล้ายกับสิงห์หลวงพ่อโมนะครับ แต่สิงห์หลวงพ่อโมนั้น จะมีลักษณะ ขายาวนะครับแล้วก็ รูปทรงคล้ายกันน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ลูกฝันฝันนะฮะ ฝันหลวงพ่อเดิมนะครับ ดู ความผิวการแกะรอยลึกนะครับ รอยมีดแกะลงไปนะครับ นะครับถ้าเป็นเครื่องแกะ ไม่ดีนะครับถ้าเป็นลักษณะมีความเสมอกันเลยนะครับ จะต้องมีเหลี่ยมบ้างนะครับ คือถ้าเสมอกันเลยนะครับส่วนใหญ่เก นะครับเพราะใช้ เครื่องเกาะเครื่องแกะนะครับ ดูลักษณะขา นะครับพิมพ์นี้ส่วนใหญ่ หางจะเจาะนะไม่เจาะก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเจาะ ถ้าพิมพ์ทรงนี้นะครับ นะครับ ก้นใหญ่ นะอกใหญ่ มีทั้งสองฝันและสามฝันนะ มีสองฝันและสามฝันนะครับ พิมพ์นี้นะครับ จำให้แม่นๆนะครับ ตากลมนะฮะ ในตานี่บางทีก็จะมีชาติหรือลักษณ์ลงไว้ด้วยนะครับ ดูความเก่าของชาติของลักษณ์ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ครับดูฝีมือการแกะ เป็นริ้วๆนะครับ ในเนื้อมีทั้งสีเข้มนะเป็นน้ำ เป็นสีเข้มนะเป็นเหลืองน้ำตาลนะครับ เป็นสีเข้มนะ เป็นออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับแล้วก็มีสีอ่อนนะครับ ตรงไหนที่ สัมผัสก็จะเป็นเข้มนะครับ ตรงไหนไม่สัมผัสก็จะ สีอ่อนนะครับมีเข้ม นะครับมีอ่อนตามในร่องลึกๆนะครับ อันนี้ ที่ไม่ ถูกใช้ก็จะ เป็นสีเหลืองเหลืองอ่อนนะครับ นะครับ ถ้าถูกใช้ก็จะสีเข้มเป็นสีน้ำตาลเข้ม ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ บริเวณถูกสัมผัสก็จะเป็น สีเข้มนะครับ ออกน้ำตาลเข้ม ตรงไหนไม่ ถูกใช้ก็จะเป็นสีอ่อน สินนะครับหน้าสองหน้าจะต้องเหมือนกันนะครับ การแกะทั้งสองหน้าจะต้องเหมือนกัน นะเพราะฝีมือคนเดียวกัน นะครับ นี่เป็นศิลปะการแกะ เป็นศิลป์นิยมนะครับศิลป์นิยมศิลป์หนึ่งเรียกว่า สิงห์ปากเจาะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ท่านดู นะครับ รอยใช้มีดแกะลงไปนะ จะไม่สม่ำเสมอนะครับ จะไม่สม่ำเสมอแต่มีความ สวยงามนะจะมีความสวยงาม จะมีความสวยงาม ถ้าเสมอล่องลึกเลยเสมอกันทีเดียวหรือล่องลึกจัดนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ดีนะเก๊ ครับ ดูรอยล่องมีดกรีดนะครับ นะครับจำไว้ว่า มีลักษณะกรีดอย่างไรนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ ก็จะไปปรากฏใน งาแกะชนิดอื่นๆอาจจะเป็น สมเด็จ อาจจะเป็นพระปิดตานะครับ ตามซุ้มนะครับจะมีลายนี้ปรากฏนะครับ ต้องจำลายลายตัวนี้ไปด้วย เพื่อไปประกอบในการพิจารณาศิลป์ ในการแกะพิมพ์อื่นด้วยนะครับ นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นศิลป์นิยม นะครับ เอามาดูรอบๆนะครับ มาดูรอบๆ นะครับ บริเวณที่ไม่ได้สัมผัสนะครับ จะเป็นสี อ่อนนะครับ จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ บริเวณสัมผัสก็จะเป็นสีเข้ม นะครับบริเวณไม่ถูกสัมผัสก็จะเป็นสีอ่อน นะครับ เป็นสี เหลืองอมขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ บริเวณที่สัมผัส เป็นสีเข้ม บริเวณที่ไม่ได้สัมผัสนะครับ จะเป็นสีเป็นสี อ่อนนะครับ จะเป็นสีอ่อน แต่ถ้าสีเสมอกันทั้งตัวเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะ ไม่ดีนะครับเพราะว่าบางทีไปย้อมมานะครับ ไปย้อมแล้วบางทีก็เป็นเรซิน นะครับ จะต้องมีสีอ่อนสีแก่บ้างนะครับ สีเหลือง นะครับ นะครับ ครับขณะนี้ท่านกำลังติดตามชมการศึกษา สิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควจังหวัดนครสวรรค์ ขอเชิญท่านได้ ติดตามชมไปเรื่อยๆเลยครับ ครับตอนนี้มาดูใต้ฐานนะครับ มาดูใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานบางทีก็มีจานนะครับ ก็จะมีจาน บางองค์ก็ไม่มีนะครับ บางองค์ก็มีกันแล้วแต่ นะครับ นะครับอันนี้ดูรอบๆนะครับ ดูรอบๆ ดูรอบๆองค์นะครับ ครับ ครับอันนี้รอบๆองค์ ครับจะต้องมีสีอ่อนสีเข้มนะครับ แต่ถ้าใช้มาจัดๆก็อาจจะสีเสมอกันแต่ว่า ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าสี เสมอกันทั้งตัวต้องระวังนะครับ เพราะรอยที่ไม่ได้สัมผัสจะไปเป็นสีเข้ม นะ ยกเว้น ใช้จนสึกนะสึกมากๆอาจจะเหงื่อใครเข้าไปได้แต่ว่าถ้าใช้ปานกลางนะจะต้องมีลักษณะ สีอ่อนสีเข้มนะครับ ครับตอนนี้ลงมาขยายดูนะครับ มาขยายดู ดูชัดๆนะครับ จะมีความฉ่ำนะ ฉ่ำ ค่อยๆไล่ไปนะครับ สีเข้มไปอ่อน สีเข้มบริเวณตรงนี้ จุดที่สัมผัสมากนะจะเป็นสีเข้มนะเป็นสีน้ำตาล เข้มนะครับ ออกสีเข้มๆ นะครับ จำเข้าหน้านะครับจำเข้าหน้าการแกะ เดี๋ยวนี้ความฉ่ำ ทำได้ใกล้เคียงนะครับ แต่ถ้ามีสีเข้มสีอ่อนลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะปลอดภัยดู ให้มีความฉ่ำเข้าไปในเนื้อลึกๆนะครับ ฉ่ำเข้าไปในเนื้อลึกๆ ครับ ครับอันนี้เป็น สิ่งหลวงพ่อเดิมนะครับ จำศิลปะให้ได้ ดูความเก่าของ งาให้ได้ดูธรรมชาตินะครับ ดูธรรมชาติให้ได้ ธรรมชาติก็คือการใช้ ชาติความใช้ ดูพิมพ์ทรงนะครับคือการแกะ นะครับ ดูความเก่า และธรรมชาติก็คือ รอยที่ถูกสัมผัส นะ และรอยที่ไม่ได้สัมผัส บางองค์ถ้า เก็บไม่ได้เอามาเช็ดเลยก็จะมีฝุ่นตามร่อง ก็จะมีนะครับ อันนี้เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพิมพ์ ปากเจาะก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่นิยมพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมพิมพ์หนึ่งนะครับ ครับที่จบไปแล้วนั้น เป็นการศึกษาสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีอาคมขลัง รูปหนึ่ง สิงห์งาแกะของท่านได้รับความนิยมสูง ถ้าท่านชอบ โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อท่านจะได้ชมคลิปวิดีโอ ที่ ใหม่ก่อน นะครับถ้าท่าน กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะท่านจะได้รับเตือน แล้วก็ได้ชมคลิปใหม่ๆ ของ ผมไพโรจน์ประจวบนะครับ ก่อนท่านอื่นนะครับ ช่องทางอื่นอาจจะ ติดต่อสื่อสารช้านะครับ ดังนั้นถ้าท่านชอบก็กดติดตาม เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆกดกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะ ท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆทันสมัยทันเหตุการณ์ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมี ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัด นครสวรรค์ จงดลบันดาลให้ท่านมีความสุขความเจริญและโชคดีตลอดไป พบกับผมไพโรจน์ประจวบในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ